นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเจาะรูแบบนี้นะครับ อืม แบบนี้นะ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านในช่องนี้นะ
นี่ทุกคนเราจะใส่ก้อนหินไปอย่างนี้เลยนะ นี่ ใส่เข้าไป เอาแบบ ใช้แบบธรรมชาติไปเลยนะ ได้ยินเสียงน้องไหมคะ เหมือนมันทะเลาะกันนะ มันนะเมื่อกี้มันไล่จิกกัน แต่น้ำถ่ายไม่ทัน โอ้ไฟไหม้
โอ้
ไฟไหม้ถึงนี่เลยนี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้ำก็มีภารกิจเนาะน้ำจะมาตามหาแหล่งน้ำนะคะ วันนี้น้ำไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนน้ำมากับน้องเด่นค่ะ
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้นะครับทุกคนครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะตามหาแหล่งน้ำเนาะแต่ว่าหน้าแล้งอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะคะ
น้ำ หานะ ใช่
ทุกคนทุกคนดูเลยเนี่ย
นะสภาพนะสภาพ
อันนี้เป็นร่องน้ำเลยนะ
ร่องน้ำเป็นร่องน้ำ
ใช่นี่ไม่มีน้ำสักหยดนะคะ
อืม เดี๋ยวเราจะหาน้ำซับเนาะเพื่อ
ใช่ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะคะทุกคน
ถ้าหาเจอก็เรารอดแต่ถ้าหาไม่เจอก็อดตาย
อด แต่พี่ก็เอาน้ำมาขวดหนึ่งได้เอามาไหม
<laughs> เอามาคนหนึ่งเอาไว้การการไว้ก่อนการไว้ดีกว่าแก้
อ่าขวดหนึ่งคนละขวดใช่ นี่ทุกคน แล้วน้ำก็มาเห็นมะเดื่อน้ำเนาะสีสวยมากเลยเนี่ย สวยไหม
มะเดื่อชนิดนี้นะผมคิดว่า
ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ
ผมคิดว่าน่าจะกินไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์นะ
กินได้ไหม อ๋อเนี่ยอ๋อลูกมันเต็มเลย
มะเดื่อเนี่ย มันมีอีกชนิดหนึ่งที่ลูกเล็กมากกินได้
อ๋อมะเดื่ออันเนี้ยยอดมันกินได้
ก็ลูกขนาดใหญ่ ใช่ไหม
ใช่
กินได้ใช่ไหม
ยอดอ่อนมันนะกินได้แต่ลูกมันอะถ้ายอดอ่อนมันกินได้ลูกมันก็ต้องกินได้ดิ
อ่า ใช่ไหม
นี่ทุกคนไป
อันนี้ผมก็ไม่รู้
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดีกว่าเดี๋ยว
อ่ะไป
เพราะว่าวันนี้ทุกคนวันนี้อาจจะไม่เห็นแสงนะเพราะว่าบ้านเราวันนี้อากาศครึ้มๆแล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ
โอ้โหแบบ สุดๆเลยอ่ะ
ใช่เนาะ
อืมไป
แต่ก็ร้อนอะไปเดินทางกันดีกว่าค่ะ
<laughs> มันอบอับไป
นี่เลยค่ะทุกคนระหว่างที่เราเดินทางมานะ นี่เห็นไหมคะ ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่าโหทั่วไปหมดเลย ดำปิ๊ดปีเลยใช่ไหมเด่น ดูสิ
จำขเมียมเลย
โอ้โห นี่ป่าของเราจะไม่เป็นป่าก็เพราะอย่างนี้แหละนะทุกคนนะ ไม่เกรียมเลย สัตว์ปุ้งสัตว์ป่าก็คงตายกัน เยอะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
ไป นี่นะครับทุกคนครับนะ
ค่ะทุกคน น้ำกับน้องเด่นก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เดินจนมาเจอน้ำซับนะคะ แล้วก็ที่พักนะ ที่พักเราก็จะพักกันตรงนี้เลย นี่ทุกคนตรงนี้เลยนะ
น้ำนะ
สองคน
ที่จะรอดจาก
พักกันตรงนี้ ส่วนน้องเด่นก็พาไปชม
ความ
น้ำซับนะคะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้เราเจอนะคะ
ความสูงนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำซับที่ออกมาเนาะอ๋อถ้าเหตุผลที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเราอยากให้แบบน้ำเนี่ยไหลผ่านแล้วก็มันมีแค่จุดๆเดียวนะเพื่อ
นี่
อ่า
เราต้องขุดให้ลึกกว่านี้ไหมเด่น
รวมน้ำจะได้รวมตัว อืมเราต้องเราต้องเราต้องขุดเยอะกว่านี้แล้วก็จะเอาน้ำแล้วก็ เราจะมากรองในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
อือฮึ โอเค
นะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะปฏิบัติภารกิจขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะไปปลุกเพล
เดี๋ยวน้ำจะไปปลูกเพลทำที่พักก่อนนะคะทุกคน
ก่อนเนาะ แล้วก็เอาก่อไฟ เพื่อไล่ยุงไล่แมลงไล่สัตว์ป่านะครับแล้วก็ไล่
ใช่ใช่
สิ่งต่างๆนานานะครับทุกคนครับ
ทำที่พักตัวเองให้โล่งก่อน อืม มีดพี่ไม่ค่อยคมแล้วอ่ะ
มาที่น้ำแบบผมตัดให้ เ
อืม
ไอ้
เราแทบไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยนะเนี่ย เข้าป่ากันทุกเกือบทุกวันอ่ะ
เพื่อ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยเนี่ย ได้ได้กูบล็อกด่าบล็อกบล็อกเนี่ยตัดตัดปืนเราอย่างนี้ตัดตรงนี้ไปนี้ตัดนี่ ได้
ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ผูกเปลเสร็จแล้วนะ ส่วนน้องเด่นก็ ยังไม่เสร็จเลย บอกว่าให้เปลี่ยนเปลเปลี่ยนเปลไม่เปลี่ยนสักทีขาดหมดแล้วเนี่ย ของพี่ก็เริ่มขาดแล้วแหละ ของพี่นี่เชือกไม่มาตรฐาน
ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเรานั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็หาฟืนเนาะ
ใช่
หาฟืนแล้วก็ไป ทำไอ้นี้ อะไรนะ ไปขุดน้ำเหรอ
ไปขุดน้ำ
ให้กว้างกว่านี้เนาะ
เอ่อแล้วก็เราจะทำที่กรองน้ำ
อ๋อ ทำที่กรองน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
ทำเหมือนคนสมัยก่อนนะเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าน้ำขุ่นเนี่ยทำยังไงให้มันกลายเป็นน้ำใส
อ๋อ โอเค
อืมจบเลย
โอเคทุกคน น้องเด่นเขาเปลี่ยนที่แล้วนะเขาไม่ถูกใจตรงนี้นะนี่เขามาเปลี่ยนอยู่ข้างหลังน้ำนะคะ เขาไม่ถูกใจสิ่งนี้
อืมไม่รู้จักสิ่งนี้
อ่ะร้อนเดี๋ยวขอถอดเสื้อแขนยาว ตกลงเราจะก่อไฟตรงไหน
มันเป็นไง
ตรงไหน
Tiga.
ฮะ
Nama.
ตรงนี้เหรอ ค่ะทุกคนตอนนี้น้องเด่นของเราก็ หาฟืนมาเนาะ วันนี้น้ำกับน้องเด่นก็ รู้สึกเพลียๆเพราะว่าเราเข้าป่ากันเกือบทุกวันไม่ใช่เกือบทุกวันหรอกทุกวันด้วยซ้ำไป และอย่างน้ำกินยาแก้แพ้ด้วยก็เลยรู้สึก มึนๆนิดหนึ่งนะ เราแทบไม่ได้พักกันเลยเนาะเด่นเนาะ น้องเด่นก็บ่นปวดหัวนะ ไม้มันไม้มันเหมือนมันผุแล้วอ่ะ
อืม แต่มันก็ยัง เป็นฟืนได้
อือฮะ
ฟังไหมพี่ เดี๋ยวก่อน อะไรนะพี่
ทำไมมันเงียบเงียบ
ก็ป่านะ
แต่ว่าก็
ไม่ใช่ในเมือง
มีจักจั่นร้องกับนก นกมันร้องเพลงให้เราฟัง
อืม ที่พูดมีเหตุมีผล
อ๋อเหรอมีเหตุมีผลเยอะ ยิ้มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs>
รู้สึก รู้สึกเหมือนไม่มีชีวิตชีวา
อืม
วันนี้
เพลียๆยังไงไม่รู้อย่างน้อยก็ก่อไฟเนาะ
อ่าฮะ ไล่ยุงไล่ยุง มียุงไหม มีน่าจะมีนะ มันชื้นๆน่ะเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน อืม
แล้วก็ตรงนั้นก็ไฟไหม้ด้วยนะดูดิ
อืม
เห็นไหมโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไฟเราก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนต่อไปเราจะทำภารกิจต่อไปนะคะเดี๋ยวน้องเด่นจะ ทำเครื่องกรองน้ำเนาะ กรองน้ำให้น้ำใสให้สะอาดนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน จะทำยังไง ข้างๆหน่อย เด่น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 เงียบก่อน ได้ยินไหมเมื่อกี้เห็นปะ ทุกคนได้ยินไหม
ทุกคนครับอืมแต่ว่า
เสียงอะไรก็ไม่รู้
อืม คล้ายๆมีคนมาตัดไม้อะ
ใช่
มันดังอยู่ฝั่งนั้นนะครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
เราไม่ได้ไม่กล้าตะโกนนะไม่ต้องตะโกนนะทุกคน
อืม
เหมือนมีคนมาอยู่ มาตัดไม้นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอเคเดี๋ยวทำภารกิจต่อ
น่าจะมีคนมาตัดไม้ไผ่ป่ะไปทำอะไรสักอย่างป่ะ
เนาะโอเคเดี๋ยวทำภารกิจต่อไปเนาะ
โอเค เร็วๆก่อนที่จะมืดเราต้องเร่งมือนะคะทุกคน
เออ เราก็ไม่เอาไปออก
<laughs>
<laughs> นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเจาะรูแบบนี้นะครับ อืม แบบนี้นะ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านในช่องนี้นะไอ้กระบอกนี้นะครับส่วนไอ้กระบอกอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยเราจะ ลองน้ำน้ำน้ำนะครับ นะก็ดูนะครับว่า น้ำที่เราทำเนี่ยมันจะไอ้ มันจะนี่หรือเปล่ามันจะใสขึ้นหรือเปล่าเนาะ อันนี้อันนี้ผมเนี่ยได้ศึกษามาจากคนที่ เมื่อก่อนเข้าป่าเนาะก็ไม่มีน้ำจริงๆแล้วก็เขาขุดน้ำซับออกมาแต่เขาใช้กระบอกไม้ไฟในการ กรองน้ำเนาะเพื่อให้น้ำมันใสขึ้นนะครับ เราต้องแทงแบบนี้นะ
ใช่เปล่า
ใช่
จริงเปล่า
จริงสิ
<laughs> หยอกน้องนะ
<laughs>
ค่ะทุกคนไม้ไผ่ที่น้องเด่นทำไว้เมื่อกี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเราก็จะมา ขุดน้ำซับของเรานะคะ ให้มัน น้ำขึ้นเยอะกว่านี้หน่อยเนาะ นี่เลยนี่เลย นี่ก็เป็นน้ำซับเรา โอ้ย ที่เหลือก็น้ำหมด
ใช่ มันขุดออกมานะ
นี่ต้องโน้ตตรงนี้หินตรงนี้เออนั่น น่าจะมีสัตว์ลงมากินน้ำเนาะ
ไม่แน่
เนาะ
นี่ทุกคนนะ
โอเค ได้ละ
นี่ทุกคนครับก็ ขุ่นมาก
นะ ใช่กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะลองใส่ก้อนหิน แล้วก็ทรายเนาะ ก็น่าจะพอแล้วแหละนะจะทำให้น้ำใสขึ้นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับมา
โอเค นี่ทุกคนเราจะใส่ก้อนหินไปอย่างนี้เลยนะ นี่ ใส่เข้าไป เอาแบบ ใช้แบบธรรมชาติไปเลยนะ
ฝนมาพี่
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยพี่ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
ดูทรงแล้ว
แล้วก็ใส่ทราย ใส่ก็ต้องใส่นี้ละมั้ง
อืม เดี๋ยวใส่ก้อนหินใหญ่ก่อน มันลมพัดมา
ลมพัดลมพัด ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เหมือนจะมืดวายเนาะ อยู่ในป่านี้มืดวายวายดูดิแล้ววันนี้ก็ไม่มีแดดด้วยนะวันนี้ทั้งวันไม่มีแดด แล้ว เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน เราก็ทำตรงนี้กัน
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ขอกลับไปก่อไฟก่อนนะ
ใช่ไป
เหมือนมันจะดับ
ไปเลยพี่
ทุกคนเดี๋ยวน้ำจะกลับไปก่อไฟก่อนเหมือนไฟมันจะดับนะ ส่วนตรงนี้ให้น้องน้องเด่นทำไป ได้ยินเสียงน้องไหมคะ เหมือนมันทะเลาะกันนะ มันนะเมื่อกี้มันไล่จิกกันแต่น้ำถ่ายไม่ทัน โอ้ยอ๋อ ตอนนี้ก็เริ่มมืดลงทุกทีนะทุกคนนะส่วนน้องเด่นก็ทำที่กองน้ำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกัน พรุ่งนี้เช้าเนาะ
ใช่
ว่าจะสายหรือเปล่านะคะว่าอุปกรณ์ของน้องเด่นที่ทำเนี่ยจะได้ผลหรือเปล่านะนี่น้องเด่นก็อยู่นี่ เดี๋ยวน้ำจะนั่งกินอะไรรองท้องไปนิดหนึ่งนะอันที่จริงแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วแหละ แต่น้ำก็เอาขนมแล้วก็ มาม่ามาเคี้ยวเล่นนิดๆหน่อยๆนะ มาม่านี่อร่อยนะกินในป่า
ใช่ไหม
อืม อยู่บ้านนี่สิแม่อร่อยนะ
ใช่ ก็จากเหตุการณ์ที่ผมทำเครื่องกรองน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปใส่น้ำแล้วก็ให้ ขยะเนี่ย มันอยู่เอ่อก้น ก้นน้ำเนาะก้นเครื่องกรองเนาะ ก็หลังจากที่ผมทำเสร็จเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะมาดูนะครับว่า มันได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังขุ่นอยู่เนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวพบกัน ในวันพรุ่งนี้กับเครื่องกรองน้ำ ที่หวังว่าจะสะอาดขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นจะใสขึ้นมากกว่านี้
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ผลนะ
ถ้าไม่ได้ผลก็คือว่าอุปกรณ์ยังไม่ไม่ครบก็แล้วกัน
อืมอืม
อืม เนาะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับขออนุญาตที่จะรับประทานอาหารนะ นี่ผมเอาก็
ไม่ ไม่ไม่ต้องขออนุญาต
เนาะ
กินเลย
กินเลย ขออนุญาตไม่ไม่ขออนุญาตแล้วกินเลยไม่เกรงใจแล้วนะ
<laughs>
อันนี้ไม่เกรงใจแล้วนะ เพราะว่าผมกินเนี่ยบางครั้งอาจจะเสียมารยาทหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมากินขนมกันเนาะ
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้น้ำกับน้องเด่นก็นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนั่งโม้นั่งโม้นู่นโม้นี่กันนะคะจนตอนนี้ก็มืดลงแล้วนะตอนนี้น้ำก็เปิดไฟฉายอยู่นะคะส่วนน้องเด่นก็ อยู่นู่นเลย นอนแล้วมั้ง คุยไปคุยมาหลับ
อืม อืม
หลับเลยใช่ป่ะเด่น
อืมเพลียๆพี่
นี่เด่นอยู่นี่คุยไปคุยมาหลับเลย นี่ ฟังเสียงนกเสียง สัตว์ร้องเนาะมันก็เพลินไปอีก เหมือนเราได้มาพักผ่อนในป่านะ วันนี้ก็เป็นวันชิวๆของเราเนี่ยเด่นเนาะ
อืม
เป็นวันที่เรามาตามหา แอ่งน้ำ แอ่งน้ำในหน้าแล้งนะว่าเราจะเจอหรือเปล่าผลสุดท้ายภารกิจของเราก็สำเร็จเนาะเราก็มาเจอแหล่งน้ำนะ แต่ว่า พรุ่งนี้ ที่กรองน้ำของน้องเด่นจะสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะคะว่าน้ำมันจะสะอาดใสจริงหรือเปล่านะ โอเค เด่น
อืม
หลับเหรอจะนอนแล้วใช่ไหม
อืม ง่วงนอนมาก
โอเคทุกคนเดี๋ยวน้ำก็เตรียมตัวที่จะหลับแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม
เดี๋ยว ค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ นกก็ร้องเพลงให้เราแต่เช้าเลยเนาะอ๋อเช้านี้อากาศเย็น อากาศดีมากเลยทุกคน อากาศแบบเย็นสบายเลย น้องเด่นของเราก็อยู่นู่น เด่นตื่นยัง
ตื่นนานแล้วพี่
โอ้เมื่อคืนแบบ หลับสนิทเลยนะ แล้วน้ำก็กินยาแก้แพ้ด้วยไง
ใช่หลับสนิท
แล้วตื่นขึ้นมาน้ำก็เช็ค กล้องของน้ำนะ น้ำเช็คดูว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นไหมน้ำน้ำกับน้องเด่นก็ได้ตั้งกล้องทิ้งไว้เนาะเมื่อคืนเนาะ
ใช่
ก็ก็ได้ยินเสียง เดินรอบๆแคมป์นะคะ
ไม่รู้เป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนเนาะ
ใช่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือหลับ
แต่เราไม่เห็นตัวนะ
หลับแบบหลับสนิทเลยอะเมื่อคืนสองคน
มันมืดไง
ค่ะ เดี๋ยวน้ำกับน้องเด่นก็ จะนั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วจะเก็บข้าวของแล้วก็จะไปสำรวจรอบแคมป์นะคะ ว่าเมื่อคืนได้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนาะ เนาะเด่นเนาะ
อืม
ไปไปไอ้นี้ดีกว่า
บริเวณแถบนี้นะ
แถวแถวล่องล่องล่องน้ำอ่ะ
ได้เห็นใช่ไหม
ใช่ ได้ยินเสียงแถวแถวล่องน้ำ
อ๋อเมื่อคืนเนี่ยลืมบอกเอ่ยลืมบอก ที่กรองน้ำของผม
อ๋อทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ย หื
ไม่รู้เหมือนกันพี่ มันมีขี้อะไรนี่ด้วย
โอ้ย นี่ไงมีขี้
ทุกคนครับเหมือนมันมีขี้อะไรนะเนี่ย
สัตว์ด้วย เนี่ย
เนี่ย
น้ำก็กระจุยกระจายเลย
แล้วรอยเท้าของมันเนี่ย นี่นะ มีนี่นี่นี่อีกพี่นะ
อืมอ๋อ
อันนี้คือคล้ายๆแบบ
อันนี้รอยเท้าสัตว์อ๋อน่าจะเหมือนเก้งเลยอะ เก้งกวางเปล่า
เหมือนเก้งเหมือนกวางเหมือนเหลียงผาพวกนี้นะทุกคนเหมือนกับว่าลงมาหาดื่มน้ำ
อือฮึ อ๋อเมื่อคืนมันลงมาหากินน้ำแน่เลย
น่าจะใช่
อืม
ดูดู โอ้โหที่กรองน้ำผม
แต่ว่า
ทำมาสัก เหนื่อยเลยอ่ะ
แต่ว่า คืนเมื่อคืนกองไฟเรายังไม่ดับไงมันก็เลยไม่เข้าใกล้เราไง
ใช่
อือฮึ
มันก็เลย
อ๋อเข้าใจละ อ๋อเป็นรอยสัตว์นะทุกคนนะ
น่าจะเป็นรอยสัตว์นะครับทุกคนครับเพราะว่าเราเห็น
เป็นรอยสัตว์นะทุกคนนะ
พูดจากล่าง
เดี๋ยวน้ำกับน้องเด่นสำรวจอะไรเสร็จเดี๋ยวน้ำกับน้องเด่นก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะนี่ไงเด่นนี่ไงมีนี่อีกที่หนึ่ง
ใช่ไหม
เนี่ย ขี้มัน
มันมีที่มีชีวิต เนี่ย
ตรงนั้นด้วยเหรออ๋อมีรอยขามันด้วยนี่
รอยขา
อือหือ โอเคมาเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่า
แล้วก็มันมีอีก นี่นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหนนะเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราตั้งกล้องแล้วก็นอนนะ
ใช่ใช่แล้วมันมืดด้วยไง
เผื่อเพราะว่า
มันมืดเรามองไม่เห็นหรอก
ก็โอเคครับพี่ๆครับก็อย่างที่เห็นเนาะว่า อืมที่กรองน้ำของผมเนี่ย สำเร็จหรือไม่สำเร็จผมไม่รู้หรอกนะ แต่เห็นที่รู้ๆเนี่ยมัน
เพราะว่ากระจุยกระจายไปหมดเลย
กระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับ
อือหือ
นะแล้วก็เห็นรอยเท้าของสัตว์แล้วก็อึอุจจาระของสัตว์นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ อ่า สันนิษฐานได้ว่า เอ้ยไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่า น้ำที่เรากรองเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่าเนาะ โอ้เสียดายมากเลยสัตว์มันมาเมื่อคืนเนี่ยพี่น้ำเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
นอนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคทุกคนครับ
ถือว่าเราปลอดภัยก็ดีแล้ว
อืม โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมกับพี่น้ำเนี่ยก็จะเก็บภาพบรรยากาศในรอบๆแคมป์แล้วก็หลังจากนั้นจะเดินทางกลับบ้านเนาะ
ใช่
หากพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
พบ พบ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม มันมากันเนี่ยมันพยาย <laughs> คุมมาแล้วทุกๆกับบ้า มีดพี่นะ
อืม เดี๋ยว